สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องเป้บ่าวลาวบ้านนาพี่น้องมื้อนี้เป้กะออกมาหนาแต่เช้าหดพักหดหญ้าเป็นที่มอดเด้อพี่น้องเป้กะมีร้านสายอ้อมาลิ้นนำพี่น้องเอ้ยช่วงนี้กะแล้วข้าวแล้วน้ำแล้วพี่น้องกะการไปการมาก็สบายแน่พี่น้องเอ้ยลูกหลานก็อ้อมมาลิ้นนำคู่มือพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่กะร้านปีใหม่ร้านพาดีพี่น้องมื้อนี้เป้กะสิพา ร้านสายไปเบิ้งเข้า หน้าบ้านพี่น้องเอ้ยเป้ออกมานานี่แล้วก็สิไปเบิ้งเข้าหน้าบ้านอีพี่น้องว่าเข้างานเป้น่ะสุกแล้วบ่พี่น้อง เป้ก็สิไปเบิ้งกันเลย ไปกับร้านสายพี่น้องเอ้ยอ่าสบายดีล่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคน
เออ มื้อนี้เฮาก็สิไปกันเลยกับร้านสองคนเด้อพ่อแม่พี่น้องติดตามมาเบิ้งมาโซนลงกันเด้อตอนนี้เป้ก็สิไปกันเลยพี่น้อง พี่น้องตอนนี้เป้ก็ ข้ามมาฮอตเสพี่น้องเอ้ยนี่ก็ซ้ายเซโจรเขาเจ้าก็เอ็ดโซนพี่น้องเอ้ยนี่ บรรยากาศตอนเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ก็ได้ น้ำเสบอนนี่ก็แต่ก้อนกับเป้ก็อาบน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้น้ำก็บกลงแล้วพี่น้องเขาเจ้าก็สิเฮ็ดโซนแล้วเท่านี้พี่น้องเอ้ย นี่นี่คือเป็นบรรยากาศตอนเช้า ร้านสายก็ย่างก้อนพี่น้องเอ้ย ไปย่างย่างพาไป ขึ้นโหนนี่ก็ เห็นหน้าเขาเจ้าอีพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปโหนนี่ก็ได้แล้วก็ไปห้วยเปาะต่อลงห้วยเปาะขึ้นไปแล้วก็พ่อนาเป้พี่น้องติดตามมาเบิ่งมันโสดของกันเด้อพี่น้องป้อปลาซิวพี่น้อง โอ้โต โอ้ เป็นเนื้อเด้งๆพี่น้องเอ้ย ตะพังสูงสูงพี่น้องนี่ก็ได้ ไปกับลานสายพี่น้องมันนี่ก็ได้ นี่พี่น้อง เป้ก็ขึ้นมาแต่เส ขึ้นตะพังเสป้าพี่น้องเอ้ย เมื่อไลเตอร์บืนตะพังพี่น้อง ตอนนี้เป้ก็ขึ้นมาเขานี่ก็พ่อหนาเขาเขาเจ้า พ่อหนาเขาเจ้าอยู่นี่ก็ได้ พี่พี่ย่าทางพี่พัด พี่ทางพี่เออ ทางหน้านั่นก็เขาเจ้าอ้องัวอ้อขวายเด้อแม่พี่น้อง วิวธรรมชาติก็ดีดีพี่น้องเอ้ย พี่น้อง กายหน้ามานี่ก็ลงมาถือห้วยเปาะพี่น้องเอ้ย ขึ้นจากแต่ห้วยเปาะแล้วก็พ่อนาเป้เลยพี่น้องต่อหน้านี่แหละพี่น้องเอ้ยติดตามมาเบิ่งมาโซนนำกันเด้อว่าเข้าเป้เป็นจังเลยพี่น้องสุกแล้วบ่ ว่าน้ำห้วยเปาะแห้งแล้วบ่พอด อย่างน้อยนึงเนาะ นี่ก็เป็นห้วยเปาะเลยพี่น้อง ห้วยเปาะ น้ำก็ยังลายเติบพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ก็เป็นโหนนี่พี่น้อง เพื่อสิขึ้นฮอนนาเป้กันได้โหนนี่ต่อหน้านี่ก็ได้ ทางรถเขาเจ้าใต้ตะกี้ได้พี่น้องนี่ก็ได้ ทีนี้ไปไม่ได้แล้วมัน ทางมันห่อมันล่มมาเลยพี่น้อง มันเผมันเลย ย่างไปทางหน้าแหละ <laughs> ร้านก็ไม่เคยมานำก็ ถามทางถามเส้นทางพร้อมพี่น้องเอ้ย เอาไปทางเลยทางเลยพี่น้อง นี่เป็นโหนนพี่น้องเอ้ย วิน ตอนนี้เป้ก็ขึ้นมาหอดนาเป้เด้อพี่น้อง เข้าเป้ก็กำลังเลิงพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้เออ เหมือนนะ เข้างานพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้ ก็เป็นอยู่ได้พี่น้อง บรรยากาศ ลมพัดเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย ทางพุ่นเขาเจ้าเกลียวเข้าเด้อพ่อแม่พี่น้องทางพุ่นนะ ทางเทงเขาเจ้าพุ่นนะ ไปย่างย่าง อ๋อพี่น้องเข้าเป้กันล่มแจบมาเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันล่มนี่มันใกล้ต้นใหญ่นี่ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เปิดนี่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เป้กับที่ย่างรอบๆเบิ่งเข้าเป้เด้อพ่อแม่พี่น้อง สิเบิ่งเข้ากับลานสายพี่น้องวันนี้ก็ได้ ย่างย่างล่ะ นี่พี่น้อง เข้าเป้กับพ่อพี่น้องมาเบิ่งนำกันอยู่รองน้ำนี่มาดกเด้อพี่น้องเอ้ยกำลังเลิง อยู่อีกประมาณสองทิศก็ได้เก้วแล้วนี่ ป้าคักเนาะ เนาะพอ นี่พี่น้องมาเบิ่งมาเข้าเป้ โอ้เข้างานเด้อพี่น้องนี่ก็ผ่านเข้างานนี่ก็ได้ นี่ ไปไปย่างไปเบิ่งพุ่นต่อพุ่น ย่างรอบๆเบิ่งแถวนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย
เพื่อจะชุบไปได้พี่น้องเอ้ย
อ๋อเป็นหมากค่ะกะลีนี่ให้นี่ ข้าวเป้พี่น้องเอ้ยคักๆพี่น้องหน้าบ้าน นี่ก็เข้าหน้าบ้านเด้อนี่ก็ได้ มาเบิ่งข้าวพี่น้องมันนี่ก็ได้ ตั้งแต่มาเกี่ยวข้าวดอสิบให้นะบ่ได้มาเลยเลยมาจอบเบิ่งมื้อนี้ก็ได้ ข้าวก็ดีอยู่ได้พี่น้องตอนมานะมันกำลังอ้อกำลังทอดมาวันนี้เลิงเลยพี่น้องเอ้ย อยู่อีกทิศหนึ่งสองทิศก็ได้มาเกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย เออย่างไปพูดแล้ว รอบๆก่อน ป้าพี่น้องข้าวเป้ คักอลีพี่น้องเอ้ย โอ้ บรรยากาศตอนเช้า นี่ก็เป็นเทงพี่น้องใกล้กัน พี่น้องหลังจากการเป้ไปเบิ่งข้าวกับลานสายแล้วก็มานั่งอยู่ในกระท่อมเนี่ยพี่น้องมานั่งอยู่ในตู้ลมพัดเย็นเย็นพี่น้อง บรรยากาศก็ดีๆพี่น้องเอ้ย มานั่งพักเมื่อยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งข้าวหน้าบ้านพี่น้องมื้อนี้ก็ได้มากับลานสายพี่น้อง ข้าวเป้อยู่บ่นี่ก็ ล้มแถวร่มว่าพี่น้องเอ้ยบ่อนมีร่มก็เข้าก็ตั้งมาโหงบากใหญ่พี่น้อง มื้อนี้เป้ก็ มานั่ง พักเมื่อยอยู่ในตู้พี่น้องเป้ก็สิมาจบคลิปกันเลยพี่น้องสำหรับมาเบิ่งข้าวมื้อนี้ข้าวเป้ก็ถือว่าดีเติบปีนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเป้ก็สิมาจบคลิปสำนี้เด้อแม่พี่น้องถ้าผู้ใดเข้าเบิ่งคลิปเป้แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป้แหน่เด้อเป้ก็สิจบคลิปสำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเด้อ